สวัสดีค่ะ บัณฑิต มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ทุกคน ครูผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กาญจนา กาญจนประดิษฐ์ รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ครูขอชื่นชมและยินดีกับบัณฑิต ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 4 และที่ 5 เมษายน 2565 การที่บัณฑิตได้ศึกษาอยู่ในรั้วเขียวขาวเหลือง ของวิทยาเขตกระบี่ของเราแห่งนี้ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะของบัณฑิตเอง อย่างไรก็แล้วแต่ก่อนที่บัณฑิตจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามสายวิชาชีพนั้น ครูขออนุญาตฝากแนวคิดให้กับบัณฑิตไว้ 3 ประการหลักๆนะคะ ประการที่ 1 ก็คือบัณฑิตจะต้องมีคุณธรรม จริยธรรม เพราะนั้นบัณฑิตจะต้องเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่น ไม่มีความเห็นแก่ตัว ประการที่ 2 บัณฑิตจะต้องรักษาเวลา บัณฑิตจะต้องทราบว่าเวลาเป็นตัวกำหนดทั้งคุณภาพของงาน เพราะนั้นบัณฑิตจะต้องทำงานให้เสร็จตามเวลาที่ได้รับมอบหมายหรือตามกำหนดเวลา และก็ประการที่ 3 ซึ่งเป็นประการสุดท้ายในโลกปัจจุบันนี้บัณฑิตจะต้องเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ หาความรู้อยู่ตลอดเวลา ให้สมกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะฉะนั้นบัณฑิตอย่าหยุดนิ่งกับการศึกษาหาความรู้ คุณครูหวังว่า มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่นั้นจะอยู่ในใจของบัณฑิตทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามที่บัณฑิตเกิดปัญหาอุปสรรคไม่ว่าบัณฑิตจะทำสิ่งใดก็ขอให้บัณฑิตได้คิดถึงวิทยาเขตกระบี่ในรั้วเขียวขาวเหลืองของเรา แล้วสุดท้ายนี้ครูก็ขอให้บัณฑิตมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ